สวัสดีครับ อยู่กับน้องโรม Baby Kids นะครับ วันนี้จะมา ชวนน้องๆนะครับ หยอดออมสินนะครับ มาหยอดเป็นไหม หยอดเป็นหรือเปล่า
มันติดขา
ไม่ติด ใส่ผิด ดึงออกมาใหม่ ดึงออกมาใหม่ ทำเงินให้เรียบดิ ทำเงินให้เรียบก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า น้องโรมนะครับ จะ หยอดออมสินได้หรือเปล่า เอาแล้วหยอดเป็นไหม ทำให้ตรงๆมาลุ้นกันนะครับ ว่าน้องโรมจะ หยอดออมสินได้ไหม
มันติดขา
ใส่ไม่ตรง ใส่ไม่ตรง ทำเงินให้เรียบๆก่อน ไปแล้วเข้าแล้ว เดี๋ยวมาแกะดูด้านในนะครับ ว่าจะมีเงินอยู่กี่บาท อันนี้เป็นออมสินใครครับ ฮะน้องโรม น้องออมสินใคร ลองปลดดิ กดเป็นไหม เปิดเป็นไหม
ไม่เป็นไร
นี่นะครับ เดี๋ยวต้องใส่รหัสก่อน มันมีรหัสด้วยนะครับ ออมสินอันนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ
ฮะ
ลองเปิดดิ เปิดเป็นไหม ต้องกดรหัสก่อนนะ
บอลไม่เป็นอ่ะ
กด 4ครั้ง กด4ครั้ง
บอลไม่เป็น
ที่ลุงบอกไง ที่ลุงสอนไง กดตรงไหน4ครั้ง กดตรงนี้ กดดิ ไม่ใช่ <laughs> กดอย่างนี้ 1 2 3 4 ปล่อยลุงกดให้ดู
ไม่เป็น
1 2 3 4 นี่ บิดตอนนี้ บิด บิดอันนี้ บิดแล้วก็ดึง ดึง ดึง ใส่รหัสมาอีกรอบหนึ่ง น้องโรมทำให้เป็น1 2 3 4 ดึง ดึงสิล่ะ โอ้ยไม่เป็น ไม่เป็น ดึงดิ นี่ได้แล้ว นี่เงิน20 บาทที่เราหยอดไปอันนี้มีอยู่1 บาท นี่หยอดตรงนี้1 บาทหยอดข้างบน นี่
ค่าต่อ
นะบ๊ายบายก่อนฝากน้องๆนะครับ ประหยัดอดออมกันด้วยนะครับบ๊ายบาย